ค่ะก็ต่อไปนะคะจะเป็นการพิสูจน์การสร้างเส้นตรงตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งการสร้างเนี่ยครูได้อธิบายไว้อย่างละเอียดในคลิปที่แล้วนะคะ ก็สามารถไป ดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะค่ะก็ คร่าวๆนะคะ การสร้างก็จะได้ก็คือโจทย์เนี่ย จะกำหนดให้จุด P เนี่ยอยู่บนเส้นตรง AB เนาะ ก็ดังรูปเลย แล้วก็พอเราสร้างเนี่ยมันจะได้รูป ดังนี้เลยเนี่ยรูปได้นี้ดังนี้เลยนะคะ ค่ะก็ อ่ะเรามาพิสูจน์กันเลย การพิสูจน์ก็คือ ครูจะลาก ส่วนของเส้นตรง mx และส่วนของเส้นตรง nx เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ครูกำหนดให้มุมนี้ก็คือมุมอะไร mpx เป็นมุมที่1แล้วก็มุมที่2ก็คือNPX ครูเขียนเลยก็คือลากส่วนของเส้นตรง mx และ ส่วนของเส้นตรง nx เนาะ เพราะ ไม่ใช่เพราะ <laughs> เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม MXP เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NXP ด้วยความสัมพันธ์ ก็คือเขียนแบบเดิมเนาะมีความ สัมพันธ์ แบบ ด้านมุมด้านนั่นเองค่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> มันต้องเป็นความสัมพันธ์โทษค่ะก็คือมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบด้านด้านด้าน พูดผิดพลาดนิดหน่อยเนาะ ค่ะแล้วก็เพราะอะไรเพราะ MP เท่ากับ NP MP เท่ากับ NP เพราะว่าอะไรเพราะว่ารัศมี วงกลมเดียวกันเป็นรัศมีวงกลมเดียวกันนะ แล้วก็ เพราะอะไรเพราะ mx เท่ากับ nx มาจากอะไรก็คือ มาจากการสร้างโดยใช้รัศมีเนี่ยมีความยาวเท่ากันนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ XP เท่ากับ XP เพราะอะไร XP เท่ากับ XP เพราะเป็นด้านร่วมนั่นเอง เขียนด้านร่วมเฉยๆแล้วกัน ด้านร่วม แล้วก็เราก็จะได้ว่า มุมที่ 1 จะเท่ากับมุมที่ 2 เพราะอะไร เพราะว่า มุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการมีขนาดเท่ากัน มุมคู่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ของรูปสามเหลี่ยม ครูเขียนสระอีไหม รูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ มีขนาดเท่ากันนั่นเอง ได้แล้ว แล้วก็ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก เขียนต่อ เนื่องจาก มุมที่ 1 บวกมุมที่ 2 เนี่ย เท่ากับ 180 ใช่ไหม ก็คือ มุมที่ 1 บวกมุมที่ 2 เท่ากับ 180 เพราะอะไร ก็คือมุมตรงใช่ไหม มาจากสมบัติของมุมตรง ก็คือมาจากขนาดของมุมตรง ก็คือมุมตรง แล้วก็ ดังนั้นเนาะ ดังนั้น เราก็จะได้ว่ามุมที่ 1 บวกมุมที่ 1 อะ มุมที่ 1 เท่ากับมุมที่ 2 อะ มุมที่ 1 เนี่ย มันเท่ากับมุมที่ 2 ซึ่งมุมที่ 1 บวกมุมที่ 2 เท่ากับ 180 แปลว่าเราเอาไปหาร 2 ก็เหมือนกับการหาร 2 นั่นแหละเนาะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 90 องศา เพราะอะไร ก็คือสมบัติการเท่ากันนั่นเอง ดังนั้น ฉะนั้นต่อนะ ฉะนั้น มุม APX เนี่ย มันก็จะเท่ากับมุม BPX เท่ากับ 90 องศานั่นเอง ก็คือมุมตรงไหน มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้เท่ากับ 90 องศา ค่ะ ก็ไฮไลท์หน่อย ก็ขอจบการพิสูจน์ในข้อนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย